สวัสดีครับทุกท่าน ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเปิดใจนะครับ ในแนวทางที่เราทำ YouTube นะครับ อ่ะ ก็ ตอนนี้เรามียอดผู้ติดตาม หกร้อยเจ็ดสิบ ท่านแล้วนะครับ ก็คือก็ขอขอบคุณนะครับที่ฝากติดตามกันนะครับ ก็เรามีข้อมูลดีๆเราก็จะมาแนะนำกันนะครับ ก็หลายมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็บางคนอาจจะ เห็นหน้าแวบๆใน YouTube นะวันนี้เราจะมาเปิดอกนะครับ ในเมื่อมีผู้ติดตามเราแล้ว อ่าอยากดูคลิปเราแล้ว ที่เรานำเสนอนะครับ แต่ตอนนี้คือยอด ยอดอย่างอื่นยังไม่เยอะนะครับ ก็คือ อ่าเรามีผู้ติดตามมีผู้อยากรู้อยากเห็นกับเราแล้ว อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่วยสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ อ่าเรามีข้อมูลบางทีข้อมูลหลายๆอย่างนะครับ มันกระท่อนกระแท่นไปนิดนึงนะอาจจะความรู้อาจจะยังไม่ได้นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ บางทีข้อมูลก็จะมีหลายหลายหลายทิศหลายแนวนะครับ อ่า อาจจะอยู่ข้างใน ตรงที่เราทำนี้นะครับ ลงบางทีก็ไปข้างนอกนะครับ อาจจะสวอปสวปบ้างนะครับ งาน ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็ยังไม่ได้ ทำในด้านนี้มาก่อนนะครับ ก็คือแต่ด้านการเป็นช่าง เราเป็นมานานแล้วนะครับ เราทำมานานแล้ว พอพอมีข้อมูลที่จะบอกคนอื่นได้แล้วนะครับ ก็คือ มาทำแต่ว่าแนวทางเราจะอยู่กับที่ตรงนี้ไม่ได้ ก็คือจะออกไปเที่ยวบ้างนะครับ ไปเที่ยวก็คือไปเที่ยวหาของบ้าง อ่าแนะนำว่าของอยู่ตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับ อ่า ซื้อในตรงไหนได้บ้างอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตอบมาหลังไมค์นะ ตอบมาทางข้อความได้ครับ ก็คือเราจะตอบให้นะครับ อยากรู้อะไรแล้วก็ ถามเราได้นะครับ อ่า เราเปิดเผยทุกอย่างนะครับ ในด้านการทำ YouTube อ่า ในด้านการ การทำ โทรศัพท์มือถือนะครับ อ่า แต่ก่อนเราทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ สมัยก่อนก็คือมีทำอ่า power นะครับ สมัยก่อน ที่เราเรียนมา ก็คือ เราชอบอิเล็กทรอนิกส์มันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่วิทยุมาเลย อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงยังไงนะครับ ก็คือทำตั้งแต่นู่นมาเลย ก็ไปเรียนนะครับ เป็นคอร์ส ในด้านการเป็นช่างนะครับ คือทำมาหมดแล้ว นะครับ ได้ใบประกาศมา ไม่รู้กี่ใบแล้วครับ ก็คือได้มาจนปลวกมันกินไปหมดแล้วนะครับ อ่า หลายอย่างนะครับ ตั้งแต่ ไฟฟ้า อิเล็ก นะครับ คือเราเรียนมาเป็นคอร์สนะครับ เราเรียนสายไม่ได้เรียนมาโดยสายตรงนะ เราเรียนมา ทาง เป็นชั่วโมงนะครับ เราเรียนทางลัดมา เพราะว่าเราชอบด้านนี้นะครับ เรียนมาทุกอย่างนะครับ แต่เราก็ไม่ได้รู้ลึก อ๋อไปถึงขนาดนู้นขนาดนี้ เราไม่ไปถึงขนาดนั้นนะครับ เอาแค่พอทำมาหากินได้นะครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์ในด้านนี้ เออทำไมเรารู้แล้ว แล้วคนอื่นไม่รู้ บางทีเขาอ่าบางคนอาจจะอยู่ในร้าน ก็ไม่รู้ข้อมูลในสิ่งที่เรารู้นะครับ เพราะเราทำซ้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 ำ แต่อาการแตกต่างกันนะครับ แต่ละตัวนะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเราจะเอามาลงให้นะครับ แล้วก็ ออกไปเที่ยวบ้างนะครับ ไปข้างนอกบ้างนะครับ ทุกที่นะครับ ก็ตอนนี้ ผู้ติดตามเรา หกร้อยเจ็ดสิบ คนแล้ว ณ เวลานี้นะครับ ก็ขอ ขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์ช่วย subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ เป็นการติดตามกันนะครับ เรามีข้อมูลดีๆ เราก็จะมาแนะนำกันนะครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ ข้างหลังเนี่ย วันนี้ก็ สามสี่ ตัวนะครับ วันหนึ่งก็ไม่เกินสองตัว ถ้าเราทำทุกอย่างนะ ก็ไม่เกินสองตัวนะครับ ทำหยุดบ้างนะครับ เพราะว่า มองไฟนะครับ มองกล้องก็ต้องเปิดไฟ นะครับ มองไฟตลอดเวลา มันก็คือแสงนะครับ มันไม่เหมือนแสงข้างนอกครับ ก็พักพักพักสายตาบ้างนะครับ แต่ว่าสายตาก็เริ่มสั้น เออเขาเรียกว่าอะไร ยาวขึ้น นะครับ อายุ ไปตามอายุหรือเปล่า หรือว่าไปตามกล้องก็ไม่รู้นะครับ ก็จะยาวขึ้นนะครับ แต่ มันก็ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อน แต่ก่อนยางลบอันเดียวใช่ไหม สมัยสามสามหนึ่งศูนย์ยางลบอันเดียวก็หากินได้แล้วนะครับ สมัยนู้นน่ะ แต่สมัยนี้มันมีหลายอย่างนะครับ มันหยุดนิ่งไม่ได้นะครับ ก็ต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ถ้าใครที่ติดตามเรา แล้วยังไม่เชื่อมั่นนะครับ ลองดูนะ ลองมา อ่า อ่า บางอย่างก็ส่งมาให้ทำได้นะครับ แต่บางอย่างก็ต้องรอนะครับ เพราะว่า ลูกค้าบางคนมี มีตัวนี้มาให้เราทำอย่างเงี้ย แต่ของ ของที่เราหาน่ะ ในเป็นช่วงอ่ะ เป็นช่วงจังหวะ บางทีผม ปล่อยไปหมดแล้ว แล้วของมา มาเจออย่างเงี้ยนะครับ อ่า มันมีหลายอย่าง อย่างของที่เราเก็บไว้เนี่ย ผม บางทีผมเก็บไว้เป็นปีนะ เก็บไว้เป็นปีๆ เฮ้ย ไม่เจอแล้ว ปล่อยจอทิ้งไปได้ตัวมา อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย แล้วก็ โอ้โห มันทำไมมันเป็นอย่างงี้วะ อย่างเงี้ย มันเป็นช่วงจังหวะนะครับ อ่า เอาโทรศัพท์มาให้เราทำ เปลี่ยนเมนบอร์ด อย่างเงี้ยครับ บางทีก็ได้เลย บางทีก็ได้ช้านะครับ การหาของนี่ บาง อ่า ในช่วงนี้จะหาค่อนข้างจะ ยากนะแต่ละคนก็จ้องแบบเดียวกันนะครับ มันก็เลย ต้องแข่งขันกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้ารอได้ก็รอนะครับถ้าส่งมาให้ซ่อมนะ ถ้าใครที่แบบพอเป็นช่างแล้วพอวัดรู้นะครับ ใช้มิเตอร์เล็กนะครับถ้าใครยังไม่เคยใช้ก็หาซื้อดูนะครับ มิเตอร์เล็กเนี่ยบอกอาการได้หลายอย่างเลยนะครับก็หากินแบบง่ายๆนะครับสไตล์แบบเราเนี่ยแหละครับ ทำง่ายๆเราไม่ได้เจาะลึกนะครับเข้าไปลึกให้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อ่าแล้วก็ไปหาข้อมูลให้นะครับบางทีก็ ลงได้บ้างลงไม่ได้บ้างนะครับเพราะว่าแล้วแต่สถานที่สถานการณ์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็แค่มาเปิดอกให้ทุกคนทุกคนที่ติดตามเราใน YouTube นะครับได้เห็นหน้าจริงๆ หน้าเป็นๆแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วย Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับก็ขอจบแค่นี้ครับขอบคุณครับ